ค่าเฟรนช์ฟรายแปดสิบเก้าบาท
จ่ายมาด้วยดิ <laughs> คิดยังไงกับหารกันตั้งแต่เดทแรก
คิดว่าไม่แย่ แต่ว่ามันต้องดูบริบท
อืมแต่เราเรามองว่ามันแล้วแต่บริบทจริงๆคือในเชิงที่ว่าคำว่าหารกันโอเคมันมีหลายอย่างเนาะคำว่าหารกันคือแบบว่าสมมติว่าเธอกินสองจานฉันกินหนึ่งจานแล้วดูรายจานแล้วหารแล้วว่านี้แอบอันนี้
ถ้ามันละเอียดยิบเกินมันก็จะรู้สึกแบบขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอเออมันเป็น feel นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ไม่อยาก
เออ
push กดความกดดันให้ทางผู้ชายทั้งหมดคือเรารู้สึกว่าถ้ามันมีความต่างกันเรื่องฐานะหรือว่าผู้หญิงมองหาคนที่ support จิตใจได้หรือว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องเงินเขาก็ไม่ได้สนเปล่าแต่ว่าถ้าต้องการคนที่แบบเฮ้ยจะเลี้ยงดูได้ support ได้คือผู้หญิงก็ต้องเลือกในเชิงที่ว่าก็ต้องหาผู้ชายที่สามารถ support ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการได้อันนี้คือเราพูดตามตรงเราไม่ได้ดูข่าวเราไม่รู้ทั้งหมดเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นประเด็นที่มาคุยกันเฉยๆมันต้องดูว่าผู้หญิงมองหาอะไรในความสัมพันธ์และผู้ชายมองหาอะไรในความสัมพันธ์แล้วถ้ามันคลิกกันมันไปกันได้มันก็คือคู่นั้นไปกันได้เออมันจะหายังไงหรือไม่หาหรือผู้ชายผู้หญิงจ่ายก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมุมมองของเรา
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าถ้าสมมติเป็นนักเรียนยังหาเงินเองไม่ได้ต้องเลี้ยงผู้หญิงหรอคะ <laughs> เราอะจำได้เลยว่าตั้งแต่ตอนเราเรียนเราไม่เคยให้ผู้ชายเลี้ยงอะเรารู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรเพราะว่าเขายังหาเงินเองไม่ได้เออแต่ถ้าทำงานแล้วอะเราเป็นเดทแรกเราก็อาจจะ consider นิดนึงถ้าถ้าเขาขอเราหารสองแบบจุดห้าเราก็คงรู้สึกนิดนึงแหละแต่ว่าถ้ามันเป็น
เขา ทุกอย่าง
feel แบบเออเดทนี้เราจ่ายเดทหน้าเธอจ่ายอะไรเงี้ยมันโอเคเป็นเรื่องธรรมดาเราเข้าใจได้
เออ เราว่ามันแล้วแต่จุดมุ่งหมายของแต่ละคนแล้วก็สิ่งที่ตัวเองมองหาเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเรามองหาคู่ชีวิตจะอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวด้วยกันการที่ผู้ชายไม่สามารถ
อืม
support เราได้แม้ในอาหารมันก็อาจจะไม่เหมาะจริงๆนั่นแหละ
อืม